จะเห็นว่าแก้มฝั่งนี้เริ่มยกขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับแก้มฝั่งนี้ก็คือยังมีความย้อยอยู่ กรอบหน้ายังไม่ได้ยกขึ้นนะครับ แล้วก็โทษนะครับตะแคงหน้านิดนึงฝั่งซ้าย กรอบหน้าเริ่มชัดขึ้นนะครับ บริเวณเหนียงเริ่มหายไปนะครับอ่ะเทียบอีกข้างหนึ่งตะแคงขวานิดนึง ตรงนี้ก็ยังเห็นว่าตรงนี้จะเป็นกระเปาะแก้มอยู่นะครับ กรอบหน้ายังไม่ชัดเลยนะครับ แล้วก็มีไขมันบริเวณนี้อยู่นะครับ โอเคครับพบกับหมอตั้วที่คริสตาคลินิกนะครับ วันนี้ก็หมอจะพามาดูการทำ HIFU กันนะครับ คนไข้เนี่ยมีปัญหาบริเวณไหนบ้างครับที่กังวล
มีแก้มค่ะแล้วก็เหนียง
แก้มกับเหนียงเนาะ คนไข้ก็มาสอบถามหมอว่าเอออยากแก้แก้มกับเหนียงทำยังไงดี หมอก็เลยเลือกเป็น HIFU แล้วกันเป็นวิธีที่ไม่เจ็บนะครับ ก็ตอนนี้หมอทำเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วก็คือซีกซ้ายของใบหน้านะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับอ่ะหมอได้ยกบริเวณแก้มกระเปาะแก้มขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนสลายไขมันนะครับ ก็จะเห็นว่าแก้มฝั่งนี้เริ่มยกขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับแก้มฝั่งนี้ก็คือยังมีความย้อยอยู่ กรอบหน้ายังไม่ได้ยกขึ้นนะครับ แล้วก็โทษนะครับตะแคงหน้านิดนึงฝั่งซ้าย กรอบหน้าเริ่มชัดขึ้นนะครับ บริเวณเหนียงเริ่มหายไปนะครับอ่ะเทียบอีกข้างหนึ่งตะแคงขวานิดนึง ตรงนี้ก็ยังเห็นว่าตรงนี้จะเป็นกระเปาะแก้มอยู่นะครับ กรอบหน้ายังไม่ชัดเลยนะครับ แล้วก็มีไขมันบริเวณนี้อยู่นะครับ โอเคเนาะ ก็หลังทำจะเห็นผลประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไข้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่คริสตาคลินิกนะครับครับ